มาแล้วครับคุณผู้ชมใครๆก็เข้าครัวแล้วผมโป้งครับวันนี้ยังคงเป็นเมนู Omelet นะครับแล้ว Omelet ที่ผมจะทำเป็น Omelet ฟิวชั่นระหว่าง Omelet มันก็เป็นอาหารฝรั่งใช่ไหมกับความเป็น Asian ครับใครเป็นแฟน Kimchi ใครเป็นแฟนเกาหลีจานนี้เลยครับกิมจิออมเล็ตส่วนผสมตามนี้เลยจ้ะ โอเคครับคุณผู้ชมผมมีไข่เบอร์2 3 ฟองนะครับพร้อมทั้งครีมนะครับเป็น heavy cream นะครับนี่ก็คือสูตรสำเร็จของ Omelet อยู่แล้วส่วนใหญ่นะผมมีเนยจืดนะครับมีอันนี้คือ red sauce นะฮะของมันเป็นซอสของเกาหลีที่คุณผู้ชมจะเห็นนะที่เขาเรียกว่าโคจูจังนะครับก็เนี่ยแหละไอตัวเนี้ยเพิ่มกลิ่นเพิ่มรสชาติเพิ่มอารมณ์ให้มันดูเป็นเกาหลีนะครับแล้วผมมี Kimchi ทั้งสองแบบเลย Kimchi แบบคลาสสิกก็คือผักกาดขาวนะครับแล้วก็หัวไชเท้านะครับเราจะเสิร์ฟคู่กันไปมาเริ่มกันเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมตั้งกระทะให้ร้อนแล้วตอนนี้เรามา ปรุง Omelet กันเลยนะครับ ตีไข่ นะครับลงครีม ให้มันออก มันๆนิดนึงนะครับให้มีเป็นเขาเรียกว่าอะไร creamy รสออกครีมแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะเลี่ยนเพราะว่าเราเสิร์ฟคู่กับ Kimchi นะฮะมันก็จะมีความเปรี้ยวนะครับตัดกันไป งั้นผมเพิ่มครีมไปอีก ผมจะปรุงด้วยเกลือ และพริกไทย นี่ให้รสชาติ เผ็ดร้อนผมใช้พริกไทยดำเยอะๆเลยคุณผู้ชม เค็มอีกหน่อยเพราะ Kimchi มันเปรี้ยว โอเค ดังนั้นผมตั้งกระทะเลย ผมจริงๆผมตั้งให้ร้อนจัดไปแล้วครับนี่ผมปิดไฟไว้เพราะเมื่อกี้มันร้อนเกินผมจะใช้ไฟกลางๆค่อนไปอ่อน นะครับแล้วผมก็จะลง เนย ลงเนยไปเลยคุณผู้ชมนี่ปาดไป เอายกมาจากไฟก่อนร้อนจัด นี่ฮะกลิ้งไว้ทั่ว กลิ้งไว้ทั่วเพราะว่าเดี๋ยวตอนเราม้วนเราก็ใช้ขอบๆเขาด้วยนะ โอเคครับ ปึ๊บเหนียวนุ่ม ลงไข่เลย นะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะไม่ต้องแรงมากจะดีเพราะว่า มันจะให้ Omelet เขาสุกทั่วกันอันนี้ก็คนไปเรื่อยๆคุณผู้ชมสูตรสำเร็จเดิมนะฮะ Omelet ขูดข้างนะฮะอย่าให้มันไปแข็งอยู่ข้างขูดข้างลงมาเพราะข้างๆมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือข้างๆมันจะเซ็ตตัวเร็วกว่างั้นเราก็ต้องขูดเขาลงมา นี่ ขูดลงมาตรงกลางแล้วก็คนไปเรื่อยๆทำอย่างเงี้ยครับจนกระทั่งมันจะเริ่มเซ็ตทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเราจะยัดไส้ Kimchi ลงไป นะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวผมขอคนไปเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันคุณผู้ชม โอเคครับตอนนี้เริ่มเสร็จแล้วคุณผู้ชมผมจะ กระทำการ ม้วนเขานะครับยัดไส้ ดังนั้นก่อนที่ผมจะยัดนี่ผมเอา Kimchi ที่ผมสับเอาไว้แล้วโปะลงตรงกลางเลยคุณผู้ชม นี่ จัดหนักอัดเข้าไปผมใช้เฉพาะผักกาดนะไอตัวไชเท้าผมไม่ใช้เพราะว่า มัน หนาไปจะไม่สวย นี่มาถึงขั้นตอนการ ม้วนนะอันนี้ต้องใช้ฝีมือนิดนึงนะคุณผู้ชมนะก็ไม่อยากจะพูดเลยว่า แรกๆตอนผมทำก็ เจ๊งหมด <laughs> นะครับก็นี่ค่อยๆมาเรื่อยๆแล้วแต่ถนัดคุณผู้ชมต้องหาสโตกที่คุณผู้ชมคุ้นเคยนะแล้วก็ม้วนลงไปอันนี้เริ่มได้แล้ว แล้วก็ ค้างไว้นิดนึงเป็นการสมานแผล ถ้าอยากให้ได้สีเยอะๆหน่อยก็ต้องค้างหรือว่าอยากได้สีเยอะใช่ไหมเร่งไฟ ผมเจตนาให้มันดูออกครีมครีมหน่อยนั่นข้างล่างเปียกครับเขาเปียก Kimchi ครับดังนั้นมันก็เลยจะเป็นอย่างที่เห็นดังนั้น ผมจะ ค้างเอาไว้ท่านี้นานๆนิดนึงให้เขาเซ็ต นะครับโอเคผมว่าผมพอใจแล้ว ผมก็พักเอาไว้อย่างเงี้ย จัดจานกันเถอะคุณผู้ชมมา จัดจานเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมมีโคจูจัง ออกเสียงถูกป่ะไม่รู้ต้องทำนิชคุณนะ <laughs> ไปพาดพิงเดี๋ยวโดนฟ้อง <laughs> โอเค เราจะลงโคจูจังนะฮะหรือว่าซอสแดงของเกาหลีเอามาแต่งจานเลย ฟืดเข้าให้เหนียว เหนียวเป็นนิดนึงไม่เป็นไร อย่าได้แคร์คุณผู้ชม ชืดนะฮะ โอเค ชอบอร่อย ทีนี้เราจะลงไข่ หรือว่าเจ้า Omelet ละผมดีไซน์ก่อนผมจะลงมันยังไงดี ลงอย่างนี้แหละ ผูก็ให้ข้างใน มีความแดงนะฮะเพราะว่า เขายังฉ่ำอยู่แล้วก็มี Kimchi ผักกาดที่ผมจับยัดเข้าไปนะครับ ทีนี้ เราก็จะมี นี่ผมไม่ได้ซกมกนะแต่ผมจะใช้ช้อนเจ้าโคจูจังในแหละตักเพราะว่า ใน Kimchi มันก็ใช้โคจูจังเหมือนกันก็คนไปเลยรสมันจะได้เข้มข้น สีได้สีเพิ่มด้วยคุณผู้ชมเห็นไหม ตอนนี้มีคนน้ำลายไหลอยู่ตรงนี้นะฮะเขาเป็น ทีมงานผู้ข้างใคร Kimchi <laughs> แอบแซวแอบแซวเราจะเสิร์ฟคู่กันไปครับเราจะเอาเจ้า กิมจิไชเท้าลง ลงไปเลยมันจะออกแดงๆนะจานนี้ แดงจ๋ามากอ่ะ นี่ผักกาดขาวด้วย โปะไว้ข้างบนนี่ จานนี้ไม่ต้องกลัวเลี่ยนเลยอ่ะ โอเคแล้วผมมี เขียวๆหน่อย ฟึบ ให้มันได้สีสัน นิดนึงรู้สึกไข่ผมจะ ใส่ ทะลักนิดหน่อยไม่เป็นไร แต่งด้วย พริกไทยดำ เสร็จแล้วครับกิมจิออมเล็ต ช่างเป็นเช้าที่เคป๊อปซีนี่อะไร เชิญเลยครับ